หนึ่งสองสาม
ตัวไหนแล้วล่ะ
ธรรมดาไหม
เฮ้ยวันนี้เจอแล้วผมยาว
จูนถ่ายได้เปล่าจูนถ่ายได้เปล่า
ถ่ายสี่คนได้ไหม
ถ่ายสี่คนได้ไหม
ออกมาถ่ายดิ
พี่จูนได้ปะ มาถ่ายได้ปะ
กล้องจูนได้เปล่าถามพี่เบ
พี่จูนได้ไหม
เดี๋ยวนี้นะ
ดีไหม ดีป่ะ
ไม่
ไปข้างหน้าก็ได้ไปข้างหน้ากันไหม ได้ข้างหน้ากันไป
ไม่ไหวแล้ว
ตรงนี้แหละ
เอา
พี่โบพี่โบ
จูน
พี่ต้องไหนอะไปก่อนลง โอ้โห เล่นไกลมากเวอร์ ขอแป๊บเดียว ต้องใครอ่ะ
เอาพี่เต้เข้าไปกัน ได้แล้วได้แล้วพี่เปิ้ล ได้แล้วได้แล้ว แต่มือสั่น
พี่เบลอยู่นี่
ถ่ายรูปคู่กัน
น้องน้องเบล
เดี๋ยวก่อน